ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 28 ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรเละเป็นจุนไทยยึดค่ายตชด.บ้านหนองจานเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมกับสถาปนาความมั่นคงเชิญธงชาติเนี่ยที่ค่ายตชด.ของเขมรกันเลยอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับเราก็มีการถล่มปิดตายถนนเขาพระวิหารและคาสิโนของเขมรหลายต่อหลายจุดหลายต่อหลายพื้นที่ซึ่งเขมรเสียหายอย่างรุนแรงมากๆนะครับสำหรับปัจจุบันตอนนี้ก็เรียกว่าฮุนเซนอยู่ไม่สุขอยู่ไม่ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับจากการรายงานของกองทัพภาคที่2เองครับสถานการณ์ตอนนี้จากการติดตามนะครับก็คือทั้งเขมรและก็ไทยเนี่ยได้มีการวางกำลังตามแนวที่มั่นของตัวเองครับไม่มีการยิงไม่ปรากฏการปฏิบัติการที่เป็นการยั่วยุทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีทิศทางแนวโน้มที่อาจจะดีขึ้นดังนั้นถ้าเกิดพี่น้องชาวไทยเราครับอยากที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานั้นก็ให้ปฏิบัติตามแผนที่จังหวัดของตัวเองเนี่ยกำหนดเอาไว้ณปัจจุบันและหากพบวัตถุระเบิดครับหรือว่าวัตถุต้องสงสัยเนี่ยก็สามารถแจ้งผู้นำชุมชนและก็ผู้นำท้องที่เนี่ยให้ตรวจสอบเสียก่อนนี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาของโซนกองทัพภาคที่2เองที่บอกว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยก็คือยังวางกำลังตามแนวที่มั่นเดิมของตัวเองไม่มีการยิงไม่มีการยั่วยุก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับแต่หลังจากการหยุดยิงเนี่ยผมก็ได้รายงานไปส่วนหนึ่งแล้วครับซึ่งก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้รายงานที่อัปเดตออกมาจากทางฝั่งของเขมรก็คือไม่ว่าจะเป็นเส้นทางขึ้นเขาพระวิหารครับเราก็ทิ้งไข่เนี่ยทำลาย500ปอนด์เละเป็นจุนกันเลยทีเดียวรวมถึงพื้นที่คาสิโนต่างๆครับก็สามารถยึดเอาไว้ได้แบบเสร็จสรรพซึ่งก็ยังมีค่ายตชด.ของเขมรอีกที่เราตีแตกและก็สถาปนาธงชาติเนี่ยขึ้นที่กลางค่ายของเขมรเองก็เรียกว่าหลังจากหยุดยิงกับสมรภูมิเดือดส่งท้ายปีเขมรเนี่ยมีการระดมยิงBM21 ก่อนหยุดยิงเนี่ยจนถึงเช้าเลยแล้วไทยเราก็ตอบโต้พิฆาตคลังอาวุธอย่างเดียวแต่จากการอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยฐานกัมพูชาก็มีการโพสต์คลิปแล้วก็ภาพระบุว่าปราสาทเขาพระวิหารครับได้พังทลายลงแล้วตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งไทยเราก็มีการระดมยิงหนักใส่อย่างไม่หยุดยั้งซึ่งเขมรถึงกับต้องบอกว่าต้องขอโทษชาวกัมพูชาทุกคนที่ไม่สามารถปกป้องสิ่งนี้เอาไว้ได้คือเอาตรงๆในตัวปราสาทแบบที่มันเป็นเมนหลักเลยเป็นหัวใจของปราสาทเนี่ยไม่ได้มีการพังทลายลงนะครับจะพังทลายเฉพาะตัวที่มันอยู่ใกล้กับที่มั่นของเขมรเองก็ไม่แปลกใจเขมรไปตั้งฐานทหารอยู่ที่นั่นเราก็ต้องมีการทำลายสิ้นสภาพภัยคุกคามครับถ้าเกิดว่าไม่ทำเขมรก็จะเอาจุดเขาพระวิหารแหละครับที่มันสูงคมเนี่ยมาโจมตีมาทำร้ายไทยเราเองก็เรียกว่าฐานแนวเขาพระวิหารครับมันยับเยินแบบแทบจะอยู่ไม่ได้บวกกับการตัดเส้นทางลำเลียงกำลังของฝั่งไทยเราครับด้วยการระเบิดจากไข่ S16 เนี่ย500 ปอนด์ก็ ทำให้เส้นทางขึ้นเขาพระวิหารนั้นถูกตัดขาดและได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับก็เป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งของเขมรเลยนะกับทางขึ้นเขาพระวิหารครับถูกระเบิดทำลายเนี่ยอยู่บริเวณไหล่เขาด้านล่างช่องคานม้าซึ่งช่องคานม้าเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีรายงานออกมาว่าเราสามารถยึดได้หรือเปล่าแต่ก็น่าจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้เพราะกองทัพภาคที่2เนี่ยมีรายงานเหมือนกันว่าจุดที่เราเข้าตีเนี่ยสามารถควบคุมเอาไว้ได้ทั้งหมดซึ่งก็มีฝั่งกัมพูชาแหละที่มีการถ่ายคลิปออกมาบริเวณทางขึ้นเขาพระวิหารครับซึ่งพบว่ามีหลุมขนาดใหญ่เลยจากระเบิด S16 ของไทยเราก่อนที่จะขึ้นสู่เขาพระวิหารบริเวณใกล้กับช่องคานม้าทำให้รถทุกชนิดครับไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ก็ผ่านได้แค่จักรยานยนต์และก็การเดินของด่านเขมรเองที่รู้สึกว่าจะออกมาเยอะเป็นพิเศษนะกับการที่เราประกาศหยุดยิงไปนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันเลยครับกับแนวรบปราสาทเขาพระวิหารเพราะว่ามันดุเดือดแบบตามแนวยาวเกือบ10พื้นที่นะที่อยู่ใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารทั้งผามอยแดงผามอยแดงของไทยเราเนี่ยก็พังแบบยับเยินนะครับเขมรก็มีการมาทำลายอาคารต่างๆของไทยเราเหมือนกันยิง BM ยิงปืนใหญ่ปืนคอเข้ามาอีกจุดหนึ่งครับที่เราสถาปนาธงชาติแบบเป็นทางการก็เป็นปราสาทคณานะครับโดยฝ่ายไทยเราเนี่ยเข้าตีเป็นที่แรกและสถาปนาธงชาติเนี่ยเป็นที่สุดท้ายจุดปราสาทคณาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ยากเพราะเขมรมีฐานใหญ่อยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า3ฐานซึ่งเราก็ตีแตกแล้วก็ยึดพื้นที่คืนเอาไว้ได้นะครับรวมถึงปราสาทตาควายตรงนั้นเนี่ยเราก็มีการสถาปนาแล้วนะครับมีทั้งธงชาติจ่าเริงมีทั้งธงชาติที่ไทยเราเนี่ยปักหลักอยู่บริเวณตัวปราสาทซึ่งก็มีการร่วมร้องเพลงชาติไทยกันด้วยกับเนิน350ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญไม่แพ้กันส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นโซนกองทัพภาคที่1กับการปฏิบัติยึดคืนพื้นที่บ้านหนองจานได้สำเร็จครับและฐานไทยเราเนี่ยก็สถาปนาความมั่นคงจัดแนวตั้งรับเพื่อความปลอดภัยสูงสุดจากนั้นครับก็มีการประกอบพิธีอัญเชิญธงชาติไทยของเราเนี่ยขึ้นสู่ยอดเสาและก็ร่วมร้องเพลงชาติอย่างกึกก้องเพื่อที่จะประกาศชัยชนะแบบเป็นทางการนะครับแสดงถึงว่าธงชาติไทยเราเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่นี้มันเป็นดินแดนของไทยเราอย่างสมบูรณ์แต่มันพลิกตรงที่ว่าจุดที่เราเชิญธงชาติไทยครับก็เป็นค่ายตชด.ของกัมพูชาที่ตั้งอยู่บ้านหนองจานครับอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านโจ๊กเจยของฝั่งเขมรเองซึ่งก็เป็นพื้นที่ของฝั่งไทยเราแหละครับที่เคยเป็นค่ายอพยพบ้านหนองจานในช่วงที่เวียดนามเนี่ยยกทัพเข้ามาจะยึดเขมรนะครับเพื่อที่จะปลดอำนาจเขมรแดงในตอนนั้นแต่ว่าเมื่อสงครามจบเนี่ยชาวเขมรไม่มีการอพยพและก็จะมายึดดินแดนของไทยเราตั้งถิ่นฐานอยู่ยาวนานมากกว่า 30-40 ปีนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราเปิดยุทธการศตวรรษเนี่ยเป็นระยะเวลา 20 วันพอดีครับกองทัพภาคที่1เนี่ยก็สามารถเข้ายึดบ้านหนองจานได้สำเร็จ 100% ย้ำอีกครั้งว่า 100% เลยแต่ในจุดที่ชักธงชาติขึ้นเนี่ยก็เป็นค่ายตชด.ของเขมรนะครับที่ตั้งค่ายมาใช่ไหมกับจุดนี้ก็เลยถูกเราเนี่ยตีแตกเป็นที่เรียบร้อยซึ่งถามว่า แนวรบบ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยมันดุเดือดถึงขนาดไหนดุเดือดถึงขนาดที่ว่ามีภาพออกมาครับก่อนการหยุดยิงเขมรระดมยิง BM21 เนี่ยลงที่บ้านหนองจานอย่างหนักหน่วงคือดูก็รู้นะครับภาพเนี่ยน่าจะชุดหนึ่งพอดีที่เรามีการตรวจการเอาไว้ได้เขมรยิงมาเยอะมากนะครับแล้วยิงมาแบบรัศมีเนี่ยทำลายล้างสูงคือมันเป็นวงกว้างแต่ว่าความแม่นยำเนี่ยอาจจะไม่มีมากเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่ยิงมาแบบนี้ครับมันก็เหมือนเป็นอาวุธที่เอาไว้ยิงต้านแนวรบทหารราบมากกว่าซึ่งเขมรก็ระดมยิงมาอย่างหนักกับบ้านหนองจานตามที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยแต่สุดท้ายเราก็สามารถยึดเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะครับกองทัพภาคที่1เนี่ยก็ยึดได้หลายพื้นที่เลยโดยจุดที่สำคัญที่สุด3พื้นที่ครับก็มีทั้งบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงและก็บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงที่เราสามารถยึดได้แบบเสร็จสรรพ 100% ไล่เขมรเนี่ยถอยร่นกลับไปในดินแดนของตัวเองนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เป็นโซนกองทัพเรือนะครับลวดหนามด่านในเราเนี่ยกั้นร้านค้านิคมจีนเทาครับที่บริเวณธมอดาจังหวัดโพธิสัตว์ของเขมรใกล้กับคาสิโนที่ถูกทิ้งระเบิดซึ่งจุดนี้ครับก็มีชาวจีนคนหนึ่งนะซึ่งอาจพัวพันกับการประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในพื้นที่ดังกล่าวครับมีการอัดคลิปวิดีโอรำพึงรำพันเลยครับถึงสถานการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดโพธิสัตว์ประเทศกัมพูชาเองโดยจุดดังกล่าวครับก็เป็นแนวเขตแบ่งชายแดนไทยกัมพูชาก็ได้ส่งกำลังทหารนาวิกครับนำลวดหนามหีบเพลงเข้าวางแนวแบ่งเขตเพิ่มเติมอย่างเห็นชัดเจนเพื่อควบคุมพื้นที่และก็สถาปนาเป็นแผ่นดินไทยของเราอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเหมือนเป็นการประกาศชัยชนะแหละครับโดยไม่มีด่านกัมพูชาเนี่ยมาขัดขวางแต่อย่างใดทั้งพื้นที่คาสิโนเอ่ยทั้งพื้นที่หมู่บ้านเอ่ยรวมถึงตึกสแกมเมอร์ของเขมรด้วยก็จะเห็นจากคลิปเลยครับทหารไทยเราเนี่ยมีการเยาะเย้ยเขมรนะครับอย่ามาแหย่มกับไทยเราคือจะมายึดพื้นที่เอาแบบง่ายๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับพอเราเอาจริงเนี่ยพอสยามไม่ยิ้มแล้วเขมรก็พูดไม่ออกเหมือนกันซึ่งอัปเดตล่าสุดเนี่ยทางชก.นาวิกโยธินตราดครับก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าสามารถเข้ายึดแผ่นดินประเทศไทยสำเร็จเนี่ยจำนวน2ที่หมายครับได้แก่พื้นที่บ้านท่าเส้นคาสิโนธมอดาและก็พื้นที่บ้านหนองรีบริเวณบ้านสามหลังนั่นเองและสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ได้มีการตรวจพื้นที่อีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงมีการวางแผนจัดระเบียบพื้นที่และก็เสริมสร้างความมั่นคงที่มั่นตั้งรับนะครับวางระบบป้องกันอย่างรัดกุมทั้งสองพื้นที่เลยเพื่อที่จะเตรียมรับมือการตอบโต้จากฝั่งเขมรในช่วงก่อนที่จะมีการหยุดยิงซึ่งขวัญกำลังใจของนาวิกของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับดีเยี่ยมเลยครับและก็ยังฮึกเหิมพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อต้านทานเขมรอีกครั้งก็ได้ตามคำขวัญของนาวิกโยธินเลยครับเมื่อรบเนี่ยต้องชนะดูเดือดดุดันจริงๆสมกับเป็นกองทัพเรือนะครับสำหรับฝั่งไทยเราซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาสรุปสถานการณ์ของกองทัพภาคที่2กันนะครับเรียกว่าตอนนี้รายงานออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าไทยเราเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดทุกพื้นที่เลยที่เป็นแผ่นดินของไทยเรานะครับยึดคืนกลับมาได้เนี่ยเกือบทั้งหมดย้ำอีกครั้งว่าเกือบทั้งหมดอาจจะมีพื้นที่หลักๆอย่างเนิน745ช่องบกที่เรายังไม่สามารถเข้าไปตียึดเนินได้แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ดูเหมือนจะควบคุมเอาไว้ได้ มือนกันแต่ทางกองทัพภาคที่2ครับก็เคยมีรายงานออกมานะในช่วงก่อนการหยุดยิงครับแนวรบผามอยแดงห้วยตามาเรียเนี่ยเขมรก็ระดมยิงมาอย่างหนักนะครับก็มีกำลังพลของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดเนี่ยหลายต่อหลายรายเลยแล้วหลังจากการหยุดยิงนะครับก็ยังตรวจพบความเคลื่อนไหวกำลังพลและก็ยานพาหนะใกล้ปากช่องคานม้าและวัดแก้วอยู่สำหรับเขมรส่วนพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนเขมรเนี่ยก็มีการพยายามแทรกซึมอยู่หลายครั้งในช่วงก่อนจะมีการหยุดยิงนะครับแต่ฝ่ายไทยเราก็ใช้การยิงต้านสกัดเอาไว้ก่อนทำให้แนวที่มั่นเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงหลังจากเข้าสู่ห้วงหยุดยิงก็ยังอยู่พื้นที่แนวเดิมเราอาจจะไล่เขมรลงไปแบบตกหน้าผาไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็อยู่จุดสูงข่มมากกว่าในพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวแล้วก็พลานหิน8ก้อนส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับช่องสงามเนี่ยเรียกว่าอาจจะไม่พบความเคลื่อนไหวในภาคพื้นที่สำคัญครับแต่ตรวจพบโดรนจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเวลาที่ปะทะกันเลยซึ่งช่องสงามเนี่ยเราก็โอ้โหโจมตีไปเยอะมากกับคาสิโนของเขมรนะแล้วชายแดนจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าทรงตัวหลายพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์อย่างช่องจอมช่องเปรอช่องระยีปราสาทคณาตาควายเนิน350ช่องกลางและก็ตาเมืองทมเนี่ยก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สำคัญแล้วภาพรวมจากการที่ปะทะกันมานะครับก็ยังเป็นการกดดันด้วยการยิงอาวุธไกลอยู่ไม่มีการเข้าตีประชิดชัดเจนขณะที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับพื้นที่ช่องสายตะกูนั้นเนี่ยสถานการณ์เนี่ยยังสงบอยู่แต่มีการตึงกำลังอยู่ที่เดิมภาพรวมที่กองทัพภาคที่2รายงานมานะครับก่อนการหยุดยิงเนี่ยก็จะมีแนวรบพระวิหารครับผามอยแดงภูมะเขือและก็แนวช่องบกหรือแม้แต่ช่องอันม้าที่ปะทะกันรุนแรงเกิดขึ้นแบบทั้งวันทั้งคืนพอหยุดยิงก็เหมือนเสียงเงียบทุกอย่างแล้วตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่สภาวะที่ไทยเราควบคุมเอาไว้ได้ทั้งหมดเกือบทุกพื้นที่ที่มันเป็นแผ่นดินไทยของเรานะครับเราก็สามารถยึดคืนกลับมาได้ซึ่งถ้าเกิดให้ไล่เรียงกันมาครับน่าจะประมาณ 15-16 พื้นที่นะไล่มาตั้งแต่ช่องอันม้าเรายึดได้แบบเสร็จสับนะครับซัมแต่ภูมะเขือช่องจอมช่องเปลือช่องระยีช่องสงำยังมีช่องคณานะครับปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมช่องสายตะกูหรือแม้แต่พื้นที่บ้านคลองแผงครับบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานบ้านคลองลึกแล้วก็บ้านคลองหาดรวมไปถึงบ้านชำรากบ้านหนองรีและพื้นที่คาสิโนธรรมดาที่เราสามารถยึดได้แต่ว่าในโซนฝั่งของห้วยตามาเรียพระวิหารเนี่ยเราสามารถควบคุมแต่อาจจะไม่ได้ยึดแบบเบ็ดเสร็จขนาดนั้นแต่ที่ผมบอกแหละมันก็ยังเหลือเนิน745ช่องบกนะครับอาจจะต้องมีรอบ3เราถึงจะทำการยึดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้หลายจุดสำคัญมาเหมือนกันส่วนอัปเดตอีกเรื่องนึงครับเขมรเนี่ยมีเสียชีวิตเยอะมากๆนะครับจากที่มีหลักฐานยืนยันตอนนี้เนี่ยมีทั้งรูปภาพมีทั้งการจัดงานต่างๆน่าจะประมาณ400กว่าคนได้ที่จัดงานศพขึ้นมาจากฝั่งของเขมรจากญาติพี่น้องอันนี้ยังไม่รวมกับกำลังที่สูญหายแล้วก็ยังตามหากันอยู่แล้วรวมกับในป่าเนี่ยที่ยังไม่ทราบจำนวนซึ่งก็น่าจะเยอะมากนะครับยิงกันเยอะจริงๆแต่ผมก็ยังเชื่อว่าอาจจะสูญเสียน้อยกว่าปะทะกันรอบที่แล้วถึงแม้ว่าเราจะมีการส่งเครื่องบินรบเนี่ยขึ้นมากกว่ารอบที่แล้ว 3-4 เท่าก็ตามแต่ว่าเนื่องจากเขมรเขาก็รู้ดีแหละว่าเรามีกลไกยังไงในการโจมตีทางอากาศก็น่าจะขุดหลุมแบบป้องกันไว้เสริมพอสมควรเลยแล้วร่างทหารกัมพูชาครับที่อยู่ในโซนจังหวัดตราดเนี่ยก็ยังไม่กลับมาเอาอีกกับทั้งหมด 89 ร่างนะครับยังไม่ยอมรับว่าเป็นทหารของตัวเองด้วยกลัวเสียหน้าเหมือนรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเราส่งคืนไปประมาณ 10 ถึง 12 ร่างได้แล้วเขมรก็รับร่างนะแต่ว่าไม่ยอมรับเป็นทหารของตัวเองอ่ะนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะครับการปะทะเนี่ยคงอาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะเขมรเองก็น่าจะเหนื่อยไทยเราเองเนี่ยก็พร้อมต้านนะแต่เขมรเนี่ยเขาเหมือนโอ้โหสูญเสียเยอะมากนะครับการฟื้นฟูเนี่ยอาจจะมีเป็นปีซึ่งผมเองก็คาดว่ายังไม่จบง่ายๆเพราะแนวรบส่วนใหญ่เนี่ยเขมรเขาก็ยังอยู่ประชิดแนวอยู่เขาไม่ได้อยู่ห่างจากเราเลยซึ่งก็ต้องรอติดตามสถานการณ์และให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยเราในแนวหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง 49 ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวก็ในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เห็นไหม
วันนี้เราได้เข้าตีปราสาทคณาสำเร็จแล้ว พื้นที่นี้หน่วยของเรา เข้าตีเป็นที่แรกเป็นที่แรกของประเทศไทยและเข้าตีที่ผาสมเด็จเป็นที่แรกของประเทศไทย แต่เราปักธงที่สุดท้ายนะครับ เพื่อจะบอกให้มันรู้ว่า เราอยู่ตรงนี้ และอย่าให้มันขึ้นมาอีก วันนี้เราได้สูญเสีย พลทหารหนึ่งคน น้องเทิดศักดิ์ศรีราชัยคือผู้กล้าของเรา พัน ขอประกาศว่านับแต่นี้เป็นต้นไป ขอตั้งชื่อฐานปฏิบัติการแห่งนี้ว่าฐานปฏิบัติการเทิดศักดิ์เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้กล้าของเรา ต่อแต่นี้พื้นที่ที่เราเหยียบ ดินที่เรายืนอยู่ณตรงนี้ จะเป็นของประเทศไทยตราบชั่วกาลประวัติศาสตร์ ขอทุกท่าน กล่าวคำปฏิญาณกับข้าพเจ้า เอาตรง ชาติของเรา เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงเราวันนี้ ก็เพราะคนของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญ เราแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ มุ่งหน้าเรียน ยกธง